กุ้งแชบ๊วยตัวโต ปูม้า ปลาหมึก ปลาจาระเม็ด ปลาอินทรี ปลาทราย และไม่ใช่แค่ปลาเศรษฐกิจนับร้อยตรงหน้านี้เท่านั้น แต่ในบ้านหลังใหญ่ที่ชื่อว่าอ่าวไทย ทอดยาวมาจากประจวบคีรีขันธ์จรดปลายแหลมมาลายูแห่งนี้ ยังเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์และพืชน้ำอีกมากมาย ที่ได้รักษาความสมดุลในระบบนิเวศชายฝั่งทะเล ทั้งเป็นอู่ข้าว อู่น้ำให้แก่ชาวประมงพื้นบ้านมานับร้อยๆปี อ่าวจะนะมาจากการบรรจบกันของปลายน้ำจากเทือกเขาสันกลาคีรี ผ่านลำคลองปากบางออกสู่ทะเล ตลอดแนวยาวจากอำเภอเมืองสงขลา จรดอำเภอเทพา ระยะทางยาวกว่า 24 กิโลเมตรของพื้นที่นี้ มีความหลากหลายทางชีวภาพสูง เป็นแหล่งอาหารโปรตีนคุณภาพดีขนาดใหญ่ของจังหวัดสงขลา และพื้นที่ใกล้เคียง เห็นได้จากจำนวนเรือประมงพื้นบ้านในอำเภอจะนะที่มีมากถึง 749 ลำ เฉลี่ยรวมรายได้ 789,500 บาทต่อวัน ซึ่งนอกจากจะเป็นอาหารเลี้ยงดูผู้คนในอำเภอจะนะเองแล้ว ยังส่งผลผลิตไปเป็นอาหารให้คนกินปลาได้อีกถึง 9 อำเภอของจังหวัดสงขลา และในพื้นที่ภาคใต้ ทั้งจังหวัดปัตตานี สตูล นครศรีธรรมราช พัทลุง ภูเก็ต และไปไกลถึงจังหวัดลพบุรี และเมืองหลวงอย่างกรุงเทพมหานคร นอกจากนั้นยังมีการส่งสินค้าประมงจากที่นี่ไปยังตลาดกลางสินค้าเกษตรแห่งประเทศไทย อย่างตลาดไทยจังหวัดปทุมธานี แหล่งรวมอาหารทะเลขนาดใหญ่อย่างตลาดมหาชัยจังหวัดสมุทรสาคร และส่งออกไปต่างประเทศอย่างประเทศมาเลเซีย จีน และเกาหลี
เรียกอะไร ในเมืองเรียกว่าพือ ต้ม
วันนี้ความอุดมสมบูรณ์ของชายฝั่งทะเลในพื้นที่อำเภอจะนะกำลังถูกรุกรานด้วยเรือประมงพาณิชย์ขนาดใหญ่ ที่เข้ามาทำการประมงอย่างผิดกฎหมายในพื้นที่ 3 กิโลเมตรจากชายฝั่ง และยังมีโครงการพัฒนาอุตสาหกรรมขนาดใหญ่เข้ามาสู่พื้นที่ โดยมิได้คำนึงถึงทรัพยากร ซึ่งเป็นฐานการผลิต ฐานความมั่นคงทางอาหารของสังคมไทย นับว่าเป็นความสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ ทั้งในเรื่องของอาชีพและวิถีชุมชน หากพวกเราไม่ได้ลุกขึ้นมาร่วมกันดูแลและปกป้อง
นี่บูไข่เลยว่าไม่ได้ ไม่ไข่ นี่มันไข่เพิ่งไข่ล่ะนี่ไข่ต้องหลายวันบางทีได้
เลยว่า
บางทีลอยมันจะว่างต้องไข่ดำเลยถึงจะว่าง
เอาไปใส่ธนาคารปูเหรอ
แต่ไข่สีดำนั้นมันเร็วแล้วมันคืนเดียวก็
ถ้าไข่สีดำมันกี่วันวันเดียว
คืนเดียวนี่คืนเดียวก็บ่อยหมดมันแดงกว่านี้ไม่บอก
นี่เป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้มหาวิทยาลัยชาวบ้านลานหอยเสียบ สถาบันสันติศึกษา มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ และพวกเราทุกคนมารวมตัวกันในวันนี้ เพื่อร่วมเติมใจให้กัน เติมฝันให้ทะเล ผ่านบทเพลง และเปิดพื้นที่ให้พี่น้องคนกินปลาได้มาร่วมใจ ระดมทุนเพื่อสร้างกองทุนในการเสริมสร้างชุมชน ให้ชาวประมงพื้นบ้านได้ทำหน้าที่รักษาทะเลอยู่ในวิถีที่ไม่ทำลาย และร่วมกันปกป้องท้องทะเล ปกป้องแหล่งอาหารไว้ให้กับลูกหลานเราในอนาคตต่อไป